กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูก สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย สบายกระเป๋า มีแอดมินพร้อมบริการ ต้องที่นี่เลย Top Up Gamer ร้านเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ไม่ต้องกลัวถูก refund เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสบายหายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเกมอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเติมแพ็คพิเศษภายในเกม เพียงแคปหน้าจอและสอบถามแอดมิน ถูกกว่าในเกม อย่ารอช้า เติมเงินแล้วมาซิ่งกัน ไปเติมกันได้เลยที่ Top Up Gamer
สวัสดีครับผมตัว Artery นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing Master กันอีกเช่นเคยนะ คราวนี้ก็ จะเป็นเวลาสนุกของผมแล้วนะครับก็คือเวลาเปิดกาชานั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวรองนะครับก็สะสมมาได้ 30,000 เพชรแล้วนะครับคือผมจะไม่ดองนะครับ ID รองดองแค่ ID หลักก็พอนะครับ มาเรามาเปิดเล่นกันดีกว่านะครับ ผมก็จะเปิดแจเงินนะครับ แจเงินส่วนนี้ก็จะมีแจแดงอยู่31นะครับ ก็คือเปิดหา SF90 นะครับหรือไม่ก็เปิดหาเจ้า AE86 นะครับก็ไม่เลวแต่อันนี้ ไม่เอาดีกว่านะครับนะ ผมเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับมีแจเงินอยู่77เพราะว่าเปิดอันนี้อีก19มันก็ได้การันตีแล้วนะครับเราก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไป10อันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะไม่กด skip นะจะได้ลุ้นนิดนึงไม่มีพุ ก็ไม่เป็นไรก็คิดซะว่ามาหาเศษ รถขาวใช้แล้วกันนะครับ เอาไปอัพ ECU นะจะได้ใส่แรงเล่นได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับ ซูบารุอย่างน้อยตอนนี้คือ ID รองผมเนี่ยไม่มีรถดีๆใช้นะครับก็เปิดสักหน่อยดีกว่า ปึ๊บ ต่อไปอันนี้ก็จะสุ่มอีก9ครั้งนะครับแล้วก็จะเปิดไปเลย ได้การันตีแน่นอนนะครับ9ครั้งการันตีรถ ในตำนานนี่มาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะออกเป็นรถคันไหนนะครับขอให้เป็นรถที่ดีด้วยเถอะ อาชืบ อาชืบ รถอะไรอ่ะโถเอ้ยอ้าวไม่ใช่นี่รถม่วงไหม นี่รถม่วงอยู่ยังไม่รถทองนะครับแต่อย่างน้อยคาร์ดิกทีมก็มีเพิ่มมาคันหนึ่งละ Dodge Viper นะครับ ต่อไปรถทองมา เอ้ยรถงี้มันรถคลาสสิกแต่คันนี้แรงนะ คันนี้แรงนะครับ อยู่ในคลาสสปอร์ตนี่คือแบบผมเห็นหลายคนเล่นแล้วก็ นำโด่งเลยนะครับผมว่ามันแรงนะครับ แต่การควบคุมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาลอง test กันดูนะครับ อ่ะ จบไป1คลาสแล้วนะครับ สำหรับเจ้า รถสปอร์ตต่อไปเราก็ จะไปเปิด SF90 กันนะครับ ดีไหม อ่ะ ในนี้มันก็จะสามารถที่จะออก ไอ้คันอื่นได้เหมือนกันเนาะ นี่ปึ๊บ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  แต่จริงหา AE86 มันก็ไม่เร็วนะ 86 การันตีรถในตำนานอ่ะเราลองอันนี้ก่อนละกันเรามีกุญแจนะครับ เปิดไปเลย เราต้องการรถแรงๆผมไม่มีรถทองเลยคาเต็กตีมี Ferrari F8 คันเดียวนะครับ แวบ รถม่วงแบบนี้ จะเป็นรถม่วงโอ้โหอย่างนี้ อะไรนี่ รถแหลก C8 ใช่ไหม แต่ C8 มันก็ยังใช้แต่แรงได้อย่างน้อยก็คาร์ดิตีมก็มีเพิ่มอีกคันหนึ่งก็ยังดีที่เป็นรถใช้งานนะครับ นี่ดีกว่าเดี๋ยวเราเปิด ได้แล้วเราก็ skip ไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคันแรออกแล้วเราก็ skip ได้เลย เอาแวบ ออกมาเป็นอะไรอีก ปึ๊บ โอเครู้ละ skip ได้ เอาอีก ตอนกดรัวๆผ่านรัวๆนี่มันสนุกจริงๆนะครับนะ แต่ว่าใครที่ต้องการดองรถดีๆนะไม่แนะนำว่าให้เปิดนะครับนะนี่ผมเปิดเพื่อความสนุกของตัวผมเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูซิว่าคราวนี้เราจะได้รถขาวมาอัพ ECU ได้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า 30,000 เพชรนะครับอันนี้เป็น Subaru เนาะ นี่อันนี้อัพได้ละคันหนึ่ง อันนี้อีก56ก็จะได้การันตีรถแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้แล้วคันหนึ่งอ่ะเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดอีก1เฮ้ยก็นี้ไปเลยแล้วกัน ยังไงเราก็ต้องผ่านอันนี้แหละนะครับ ป้าบ อ๋อ ไม่มีพูแบบนี้ก็ รู้กัน นะครับ ฮึบฮึบ รถคาร์ดม่วงก็มี DDM Evo ชัวร์ไป ครับครับครับจัดต่อครับ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะทองเปล่า มีทองหลุดมาเปล่าไม่มี มันไม่โผล่มา ง่ายๆหรอกนะครับ <laughs> หลักคือขอรถใช้งาน ตันมาตินอีกแล้วปะโถเอ้ย ปะโถ ไปอีก ยาวๆกันไปครับคลิปนี้ ดูว่าเลทจะประมาณไหนนะครับ จะมีรถเจ๋งๆโผล่มาหรือเปล่าผมอยากได้เบนซ์นะผมอยากลองใช้เบนซ์มากเลยเห็นเขาว่าดีนักดีหนานะ เราก็จะต้องลองบ้างนะครับ BM อย่างนี้330แน่นั่นไง ชับชับชับ ไปลุยแบบต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ทองมากเฮ้ยมาแล้ว เห็นมาแล้วคุณผู้ชม ทอง อ๋อ ยังไงนี่ มินิโอ้ชัดเจนแจ่มแจ้งรถทองสายสปอร์ต มินิอ่ะอย่างน้อยมันก็ เป็นรถทองอะนะ มันก็เป็นรถทองก็ใช้ไปนะฮะ ไปคันอื่นก็ไม่ต้องเสิร์ฟไม่มีแล้วแหละนะครับ ว่าไม่มีแล้ว เห็นมีในกลุ่มบางคนนี่ออกทองที2คันโคตรโหดนะครับ อย่างโหดเลยทีเดียวเชียวละ ที่เหลือก็ไปอัพ ECU โอเคทองมาละ1นะ มินิคูเปอร์ก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันว่ามินิคูเปอร์มันจะประมาณไหนนะครับ ไปต่อ นี้เรารู้กันอยู่อีก เฮ้ยแล้วทำไมมันข้ามแอนิเมชันอ่ะเพื่อน ไม่เอาเราไม่ข้ามแอนิเมชันเดี๋ยวไม่ได้ลุ้นดิ ใช่ไหมแต่รถทองออกมาอีกไม่ได้ลุ้นเลยนะทีนี้ ไม่มีพู ไม่มีพูอ่ะครับ ชึบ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  รถแหลกคาดิแลกปะโท จะว่าไปกิจกรรมเก็บโลโก้นี่คาดิแลกนี่หาอย่างยากเลยนะฮะผมว่าเดี๋ยวต้องหาสัก stream เอาคาดิแลกไปวิ่งแล้วนะครับ นะช่วยกันดีกว่าท้ายๆกิจกรรมเนี่ยเนาะ ไปต่อครับ ถ้าเกิดว่าออก SF90 ผมจะเปลี่ยนไปเปิด AE86 เลยนะครับนะ AE86 เป็นรถที่ใช้ได้ยาวๆเรื่อยๆเลยนะครับนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ รถม่วงจอคันไหนคันไหนอีกเนี่ย โอ้โหจากโก้อีไทยออกมาทำไม ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวดูนะแป๊บนึงนะครับ51การันตีจริงๆการันตีนี่จะเอาไปเป็นนี่ก็ได้นะ ไปทองบ้าง ทองบ้างแบบเนี้ย ไม่เว้ยไม่มา อะไรมันจะออกง่ายขนาดนั้นเนาะ <laughs> เวฟ ชึบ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  โป๊กจริงๆก๊อปอาเป็นรถที่ถ้า ECU สูงๆนี่ผมว่ามันก็วิ่งตึงอยู่นะโคตรชอบเลยนะครับ ของผมมีคันหนึ่ง ECU 1ก็เล่นได้แล้วนะ โคตรแจ่ม จัดรัวๆครับ ไม่ดองไม่ดองนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเบื่อเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นก็เปิดไปเลยนะครับนะ <laughs> อย่าไปเสียดายเอาไว้เราอยากได้อะไรจริงๆแล้วเดี๋ยวผมค่อยเติมก็ได้นะ จะออกไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปึ๊บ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  ฮุนไดเวลอเตอร์แน่ ปึ๊บ ไปอีก 30จะได้การันตี เปิดแบบสู้ชีวิตนะครับ อย่างนี้ม่วงแน่ข้ามเลยก็ได้ ลอดไวเปอร์มา ไปอีก ม่วงไหม จะมีทองฟุกฟุกโผล่มาอีกไหม เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยมา ทองมา เอาดิ อย่างเงี้ย เอาเลย จัดไป BM 2แน่อย่างนี้2ชัวร์หน้าอย่างนี้ รถทองแม่งออกแต่รถสปอร์ตฮัลโหล เปิดหารถคลาสบนออกแต่รถสปอร์ต ทองสปอร์ต2คันแล้วเนี่ย เออเหอะ แม่เจ้า รู้มาอีก โอ้โหเจ็บปวด จะการันตีแล้วเนี่ย การันตี1คัน ใช่ปะ เฮ้ยเมื่อกี้มันคือการันตีนี่เอาเมื่อกี้มันคือการันตีโอ้หนังเรื่องหนังชีวิตเลยงั้น เรา เอาแจงเงินมาเปิดนี่ไหมผมเสียวมันออก EC7 จังเลย นะ90การันตี เปิดอันนี้มันเพิ่มเรทปะไหนดูขอดูแป๊บหนึ่งไหม เอ้า เฮ้ยพอแล้ว เปิดอะไรเยอะแยะเฮ้ย พอแล้ว อ่ะดูใหม่ อันนี้90เอ้าเอาตู้มือใหม่หายไปเลย อ้าวจานโหหมดกันเหลือแต่เนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเรามีกุญแจอยู่58นะเราก็ จัดการ บวกเลยดีไหมเปิดไปเถอะไอดีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาเล่นอีกเมื่อไหร่นะ เผื่อมีรถทองแปลกๆโผล่มาจริงไหม ทอง อยากรู้ว่าทองโผล่ตู้ล่างจะเป็นยังไง ป๊าบ มันไม่มีอะไรหรอก นั่นไง เดี๋ยวก๊อปมาก็ได้นี่แล้ว ได้เพิ่ม ECU และออกมาบ่อยแบบนี้นะ ยังไงคลิปนี้เราก็มาเพื่อล้างผลาญอยู่แล้วนะครับ ไอ้ช่อ เฮ้ย MX5 ตัวตึง Evo อีกแล้ว ไปต่อ เดี๋ยวตู้นี้มันก็จะมีการันตีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูภาวนาให้ออก รถทองคาร์ดบนอีกสักคันเถอะนะไหวละ เมื่อกี้ม่วงใช่ไหม โอ้เวลเตอร์มาอีกแล้ว ไป ไปอีก เป็นยังไง จึ๊บ ม่วง เฮ้ย มาอีกแล้วไอ้แต่อันนี้ up ECU ได้ 10 เปิดกันรัวๆ มา ปุ๊ไม่มี ไม่มีแล้วก็ข้าม โอ้โห จาน ปวดเจ็บปวด ไปอีก จะไม่มีคาร์ดบนโผล่มาหน่อยเลย เฮ้ย หมดแล้วอ่ะ หมด เจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกิน อีก30ก็อีก3รอบ 3รอบก็จะการันตี1คันนะ อันนี้นี่ 90 เลย ไป เอาการันตีก่อน ปั๊บ อ๋อ ข้ามไป มัสแตง 3รอบ 3รอบ 3รอบได้จุดปุ๊ อันนี้รอบที่2เอ้า มารอบนี้เลยล่ะ โอเค มา ลุ้นกัน รถทอง จะออกเป็นอะไร ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ ทำไมมันขุกอยู่แต่กับ BM วะเนี่ย เอ้ย โอ้ คาร์ดกลางใช่ไหม ไม่ออกคาร์ดบนเลย หมดกัน เอาเข้าไป เอา BM มากันเต็มเลยทีนี้ ครอบครัว BM แล้วทีนี้ นะ เฮ้ย ปวดใจจริงๆ จริงจริงจัง จริงจัง เจ็บปวด รวดร้าว จาก 9,800 นะ เหลือ 9,800 เอามาสุ่มเต้าหู้เล่นดีกว่าเนาะ ดีไหม สุ่มเต้าหู้เล่นดีกว่า ไหนๆมันก็เกลือละจัดไปเลย เผื่อมันจะมีดวงโผล่ออกมาตู้เต้าหู้นะครับ จุดพุ ไม่มี เฮ้อ ไปอีก ไม่ดงไม่ดองละไปมันทางอย่างนี้แหละ พุไม่มีอีกแล้วไปอีก สีทอง สีทองมาไหม มาหน่อยไม่มีครับ เอาเข้าไปอีแอตตัน ไป เหลืออีก3รอบเท่านั้น จะมีอะไรโผล่มาอีกไหม เดี๋ยว ไปอีก มาไหม ไม่มา เอาเข้าไปรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว ทองโผล่มาเถอะ ปุ๊ สภาพแบบนี้นั่นไง จบกัน จบกันแล้ว ชื่นใจมาก 30,000 เพชรกับกุญแจอีกหลายๆดอก ไม่ออกรถคาร์ดบนเลยนะ ไม่ออกรถคาร์ดบนเลยออกแต่อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> นะ ดวงเราอาจจะไปอยู่กับไอดีหลักหมดแล้วก็ได้นะ เนาะใช่ไหม ถ้าจะแลก รถคาร์ดบนนี่ใช้240แลกไม่ได้ด้วยเนี่ย นะ ต้องเปิดอีกสักนิดนึงก็จะแลกได้นะแต่ถ้าแลกได้เนี่ยผมก็คงจะไปแลก เจ้า AE86 นะส่วนในนี่ข้ามมันไปเถอะนะครับผมก็อยากเล่นมันนะรถมันสวยแต่ผมคิดว่าคงไม่ดีกว่าไปสรุปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า ไอ้เปิดรถเนี่ยมันจะเสร็จ quest ด้วยนะเสร็จ quest เนี่ยมันก็จะได้เพชรใช่ไหมนี่มันจะได้เพชร มันน่าจะเปิดได้อีกสักรอบนะ เพชรรัวๆน่าจะได้สักรอบสองรอบนะ ได้การันตีพอดี ปึ๊บ600มีอีกปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุปกรณ์เยอะ600แล้วก็เสร็จ quest อันไหนอีกสักอันนึง ออกเข้ามาใหม่ก็ยังได้เพิ่มในแบบนี้น่าจะมีลุ้นได้อยู่แน่ ยังไม่จบแน่ ยิ้มเลย ยิ้มเลยได้ลุ้นเพิ่ม เฮ้ยยังมีเยอะเว้ย เดี๋ยว กดช้าๆวันที่9เฮ้ยผมว่ามันมารอบนี้แหละคุณผู้ชม ผมว่าเกมนี้เลทกาชาก็คงได้อยู่แหละถ้าไม่ใช่แฟชั่นอ่ะ350ปึ๊บโอเค12รับมันสดๆนี่แหละ รับเสร็จเปิดเลยทันที ชึบชึบชึบ อ่ะ มีเพชรมาอีก 8,000 กว่า แล้วก็อันนี้ เราเลือกหมายเลขได้ TT มันออกแบบ77เยอะเราก็21772แล้วกัน ทำเป็นหวยเลย มา ต่อไปก็หมดแล้วใช่ไหม เรามีอีกตั้ง 8,000 กว่าเพชรเนี่ย 8,000 กว่าเพชรนะ มา32การันตีรถในตำนานนะส่วนนี้เท่าไหร่อันนี้ก็32อันนี้เท่าไหร่ อันนี้90กว่าเลยไกลเลยเอาเนี้ยอันนี้มา ออกมา สักคันหนึ่งไง อีก2รอบได้ เราจะได้จุดพลุพอดีแล้วเราก็แลกได้อีก1คัน นะ ม่วงคันไหนไม่รู้แอตตันอีกแล้ว เอาอีกรอบนี้แหละจุดพลุ มา สีทองอลาม สวยงามเอาล่ะมาลุ้นกัน รอบนี้แหละรอบสุดท้ายของจริงแล้ว ปะชวา ดีๆนะ ไอ้ยะ ไม่ใช่ไม่ใช่แก เฮ้ยฟอร์จีทีโผล่มา เฮ้ยแต่มันก็ใช้ได้นะถึงมันจะไม่ใช่รถมันเป็นรถที่เรามีแล้วไอดีหลักเราก็มีอยู่แล้วอ่ะ ขอเบนไม่ได้เหรอ ทำไมมันใจร้ายกับผมงี้เนี่ย หมดกัน เอาคันอื่นบ้างก็ได้นะ โอ้นึกว่าจะมีรถให้รีวิวเพิ่ม ไม่นะ เอาวสานเลยทีเนี้ย ไปเปิดตู้ AE86 แล้ว เรามาเพื่อ อ่านเพชรอยู่แล้วนะเฮ้ยมี quest เสร็จอีกเปล่า ไม่มี ไม่มีแล้วก็เปิดเนี่ยผมอยากได้เบนซ์เขียว อยากได้เบนซ์เขียวอ่ะ มา AE86 ขอมั่วๆแล้วมาหน่อยไหม มั่วๆแล้วแบบโผล่มา แบบสอบเซอร์ไพรส์ จุดพลุ2รอบซ้อนไม่มี ไม่มีก็ skip เปิดได้อีก2รอบก๊อปอาร์มาอีกแล้ว อ๋อ มา เอาไม่ได้ มันต้องโผล่มาสักคันแหละ ไม่มีครับ ไม่มีอีกแล้ว รอบสุดท้ายของแท้แน่นอน มาหน่อย มาหน่อยนะ มันไม่จุดพลุให้เลย มันจบสิ้นแล้ว จบสิ้น อีโวอีกแล้ว ได้เอา อีโวไต่แรงกันดูทรง หมด เกลี้ยง แลกได้1คัน แต่ยังไม่แลกแล้วกัน เอาไว้ก่อน ถ้าแลกคาร์ดกลางนี่แลกได้2คันเลยเนี่ย ใช่ไหม ได้ออกคันเดียว ไอ้นี่240 ถ้าแลกเราก็แลกได้ แต่เรายังไม่แลกนะ อ่ะ เรามาสรุปผลกันก่อนนะครับ คลาส Extreme สีทองมีเพิ่มมาคันหนึ่งก็คือ เจ้า Ford GT ตัวน้อยเป็นรถที่ใช้ดีนะครับนะ เดี๋ยวค่อยทำรีวิวแล้วกัน แล้วก็ คลาสกลางมี M4 Coupe รถทองมาคันหนึ่งนะ ก็ยังดีก็ยังมีรถใช้ไต่แรงเนาะ แล้วก็คลาสล่างนี่น่าจะมีหลายคัน คันแรกเป็น Camaro นะครับ อันนี้ใช้ไต่แรงดี ผมเห็นคนใช้นะครับ ความเร็วดีอะไรดีหมด แต่การควบคุมยังไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวไว้ค่อยลองนะครับ แล้วก็มี Mini Cooper คันที่2นะ จริงๆรถทองออกเยอะอยู่นะ แต่แค่มันไม่ใช่คันที่เราปรารถนาก็เท่านั้นเองนะครับนะ ต่อไปคันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น M2 นะ มันก็ไม่ใช่รถที่เด่นอะไรมากมายนะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ผมว่ามันก็คงจะดีกว่าเอารถขาวที่ไม่มี ECU ไม่มีอะไรไปเล่นแน่นอนนะครับนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ รถทองรวมทั้งหมดก็ 4 5 ออก 5 คันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็อิ่มเอมจิตใจและ ได้เปิดกาชาเล่นก็รู้สึก โอเค อย่างน้อย C7 ไม่มาก็พอใจแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันไปพอไว้ดีหลักยุ่งเลยนะครับนะทีเนี้ย อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ผมก็จะเอารถที่เปิดได้นี่แหละมารีวิวนะครับนะ เปิดได้คันไหนก็รีวิวคันนั้นแหละนะครับ ไม่มีตังค์ครับ <laughs> โอเค ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ครั้งแรกนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้กันได้นะครับ ก็จะมีโผล่มาเรื่อยๆนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม